อ่ะแม่นหยังห้องหมาติหมาเหือนบ่หมาเป็นเหือนติห้อง
ญาคู่คนมาเยี่ยมเฒ่าแม่แล้วนั่น
เฮ้ยก็คือว่าท่าให้มันแล้วนะว่ามันเจ็บแผลเจ็บอันมันบ่หมาเป็นเหือนมันห้อง เสมันเถอะไล่มันเถอะแม่หมาน่ะ นั่น
ยายเฒ่า
โอ้โอ้โอ้ห่วย
ญาคู่คนมาหานั่นเห็นอยู่บ่ได้ยินอยู่บ่
ออกตุนตัวนี้ ออกตุน จำอาตมาได้อยู่บ่ดัดนี้ซะมันเป็นหยังคือห่มผ้าห่มแพรมันคือบ่จักปากจักข้างมันคือเวอเวออยู่เถอะเป็นจังได หวย ข่อยละว่าแม่นหมาเป็นเหือนห้องซะเด้โอ้ยข่อยละว่าสิไปซื้อยามาทาอยู่ซะเด้
คือจังไปวัดกลับมาจังซี่
มื้อวานนี่ด่าข่อยอยู่ป่องป่องอยู่มื้อนี้ซะมาบ่จักข้างจักไห้แท้
ผู้ขาจะเป็นแนวใด
เป็นแนวใดอาการเป็นจังไดเอาเว้าให้อาตมาฟังมื้อก่อนดู
เป็นหนาวหอนหอน
บ่หนาวหนาวร้อนร้อนเนาะ
ต้องเทือก็ร่มมากก็หนาวแดดมากก็ฮ้อน
เอาก็แม่นแหล้วเนาะเว้าแนวตัวเองแม่นแล้วเนาะ
โอ้อาบน้ำก็เย็นวะติ อาบน้ำก็เย็นวะติ
ผู้ขาคือจะบ่ยังดอก
แสดงว่าเจ้าอากาศอยู่สองอย่างฝนตกกับฝนบ่ตก ห่วยมันเป็นตะปานนั่นติโอ้ยมันมันหยังคือว่าคุ้มแต่หัวคืออยากบายแต่หัวแท้ คือบายแต่หัวเจ้าของเป็นหยัง